ไทยพบโนโรไวรัสกำลังระบาดหลังพบสิ่งปนเปื้อนของน้ำและน้ำแข็งในงานกีฬาสีโรงเรียน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยี และเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับก็จะขอมานอกเรื่องนิดนึงนะครับ โดยจะพูดถึงเรื่องราวของสุขภาพและไวรัสที่กำลังระบาดในปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้นะครับจะเป็นไวรัสตัวไหนไม่ได้นอกจากโนโรไวรัสซึ่งกำลังเป็นกระแสนะครับจากการพบไวรัสจากการปนเปื้อนของน้ำและน้ำแข็ง ในงานกีฬาสีของโรงเรียนในอำเภอแกลงจังหวัดระยอง และพบผู้ป่วยถึง 1,436 ราย ซึ่งโนโรไวรัสนะครับมักจะแพร่ระบาดในกลุ่มของเด็กที่มีภูมิคุ้มกัน หรือว่าภูมิต้านทานน้อยกว่าผู้ใหญ่ สำหรับโนโรไวรัสนะครับก็คือไวรัสที่ทำให้เกิดอาการอักเสบของระบบทางเดินอาหาร ซึ่งไวรัสชนิดนี้นะครับจะระบาดได้ง่ายและรวดเร็ว แม้ร่างกายจะได้รับเชื้อในปริมาณเล็กน้อยเท่านั้น แถมไวรัสชนิดนี้นะครับยังทนต่อความร้อนและน้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆได้ดี การเกิดการปนเปื้อนของโนโรไวรัสในอาหารและน้ำดื่ม จึงทำให้เกิดอาการท้องเสียอาเจียน และไวรัสชนิดนี้นะครับยังสามารถติดต่อกันได้ง่าย เนื่องจากมีเวลาเพียงไม่นานในการแพร่กระจายเชื้อ ระบาดได้ดีในช่วงฤดูหนาว และติดต่อง่ายในสภาพอากาศเย็น พบได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ โดยไวรัสชนิดนี้นะครับไม่ใช่ไวรัสตัวใหม่นะครับแต่ว่ามีมา 50 ปีแล้วและถึงไวรัสชนิดนี้นะครับจะไม่ทำให้เราเสียชีวิต แต่ก็ทำให้ร่างกายเราอ่อนแอ ซึ่งการดูแลรักษานะครับเป็นเพียงการรักษาตามอาการเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการให้สารน้ำละลายเกลือแร่ทดแทน หรือหากอาการหนักนะครับก็จะเป็นการให้น้ำเกลือ ซึ่งยังคงไม่มีวัคซีนหรือว่าไม่มียาต้านไวรัส สำหรับสารเคมีที่จะทำลายไวรัสตัวนี้นะครับ จะต้องมีองค์ประกอบของคลอรีน อย่างเช่นสารโซเดียมไฮเปอร์คลอไรด์หรือว่าน้ำยาล้างห้องน้ำที่มีส่วนประกอบของคลอรีน หรือว่าน้ำยาซักผ้าหรือน้ำยาฟอกขาว ที่มีส่วนประกอบของคลอรีน ซึ่งช่วงนี้นะครับแหล่งจ่ายน้ำตามที่ต่างๆ อาจจะมีกลิ่นคลอรีนแรงหน่อยนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องตกใจ และสำหรับใครที่สงสัยว่าจะติดเชื้อไวรัสชนิดนี้นะครับ ก็ลองสังเกตอาการของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาการถ่ายเหลวเป็นน้ำ อาการปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียน ปวดศีรษะ หรือมีไข้ต่ำ และอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะครับ ก่อนจะหยิบจับอะไรหรือว่าหยิบอะไรเข้าปากนะครับ รวมถึงการดื่มน้ำที่สะอาด หรือว่ารับประทานอาหารที่สะอาดปรุงสุกสดใหม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทางเราก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลจากไวรัสต่างๆ ตลอดช่วงฤดูหนาวนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ อีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND